กันก่อนนะครับ ทีสปอร์ต Channel เนี่ยก็ได้ทำการแต่งตั้งนายศุกรีย์ สุภาวรีกุลนะครับเข้ามารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานีครับ สถานีทีวีกีฬา ทีสปอร์ต Channel นะครับที่มีดร.ก้องศักด ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เป็นประธานกรรมการบริหารได้ประกาศแต่งตั้งนายศุกรีย์ สุภาวรีกุลนะครับนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการสถานีทีวีกีฬาทีสปอร์ตโดยมีหน้าที่ประสานงานความร่วมมือกับสมาคมกีฬาต่างๆเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันเพื่อเผยแพร่ทางช่องทีสปอร์ตต่อไป ซึ่งในปีนี้ครับนายศุกรีย์ สุภาวรีกุลได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอนุกรรมาธิการอุตสาหกรรมกีฬาและกีฬาอาชีพในคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาก่อนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองผู้อำนวยการสถานีทีวีกีฬาทีสปอร์ตครับ นายศุกรีย์เองก็กล่าวก่อนหน้านี้นะครับเคยผ่านการทำรายการทีวีมาก่อนหน้านี้แล้วโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการสื่อสารการตลาดบริษัทไบโอไฟคอร์ปอเรชั่นจำกัดผลิตรายการฟ้าใสกับไกรวิทย์ทางช่อง เอ็ม คอท และด้วยประสบการณ์ที่คร่ำวอดกับวงการกีฬาเมืองไทยมานานนะครับการเข้ามารับตำแหน่งใหม่ก็จะนำ รายการข่าวกีฬาดีๆนะครับที่มีคุณภาพพร้อมนำภาพการแข่งขันหลายชนิดกีฬามานำเสนอทางช่องทีสปอร์ตให้แฟนกีฬาได้ชมอย่างจุใจแน่นอนครับก็เป็นการขยับไปก้าวหนึ่งนะครับของช่องทีสปอร์ต Channel ของเรานะครับในการที่ดึงผู้บริหารนะครับที่มีความรู้ความสามารถครับแล้วก็ ในเรื่องของ connection ต่างๆนะครับที่จะนำ เทปบันทึกภาพการแข่งขันกีฬาหรือการถ่ายทอดสดกีฬาแล้วก็รายการกีฬาดีๆเข้ามาสู่ช่องทีสปอร์ตของเราครับ